กระทรวงสาธารณสุขถวายความรู้ด้านโภชนาการแด่พระสงฆ์มุ่งเป้าลดป่วยโรค เอ็น ซี ดี ที่จังหวัดอุทัยธานีครับสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานฝ่ายสงฆ์และนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเปิดโครงการขับเคลื่อนพระสงฆ์ปลอดโรค เอ็น ซี ดี สุขภาพดีทั่วไทยจากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับพบว่ามีพระสงฆ์ทั่วประเทศครับจำนวน สองแสนเก้าหมื่น รูปส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปโรคที่พบมากที่สุดคือโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานรวมถึงมีพระสงฆ์อีกจำนวนหนึ่งครับเป็นโรคอ้วนขณะที่สาเหตุของการมรณภาพส่วนใหญ่เนี่ยมาจากวัยชราหัวใจล้มเหลวโรคความดันโลหิตสูงโรคสมองเสื่อมซึ่งมักเกิดจากปัจจัยเสี่ยงโดยเฉพาะการฉันภัตตาหารที่ไม่สมดุลครับเช่นหวานมันเค็มมากเกินไปและขาดการบริหารขันธ์ครับหรือว่าการออกกำลังกายของพระสงฆ์ครับโดยการเดินบิณฑบาตเดินจงกรมกวาดลานวัดและขาดการตรวจสุขภาพเป็นประจำครับโครงการขับเคลื่อนพระสงฆ์ปลอดโรค เอ็น ซี ดี สุขภาพดีทั่วไทยครับก็จะเป็นการถวายความรู้ด้านโภชนาการจะช่วยเสริมสร้างให้พระสงฆ์มีสุขภาพที่แข็งแรงปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเต็มที่ครับแล้วก็เป็นแบบอย่างในการดูแลสุขภาพให้กับประชาชนในชุมชน